มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เหรียญที่ระลึกในรัชกาลที่สิบ เหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการคลัง วันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชนิดราคาหน้าเหรียญ ห้าสิบ บาท โอ้โห ตรงกับเลขลอตเตอรี่ข้างล่างเลยค่ะ ห้าศูนย์ ด้านหลังของเหรียญจะเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังคือนกวายุภักษ์ สวยงามมากเลยเลย กางปีกผงาดขึ้นบนฟ้าแล้วจะมีคำอธิบายเหรียญนะคะ ให้อ่าน เหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ห้าสิบ บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัม จ่ายแลกราคาเหรียญละ ห้าสิบ บาท อันนี้เป็นราคาแรกจากกรมธนารักษ์นะคะ ผลิตจำนวนไม่เกิน หนึ่ง ล้านเหรียญ ตอนนี้เราก็เป็น หนึ่งในหนึ่ง หนึ่งในหนึ่งล้านคนที่มีเหรียญนี้แล้วนะคะ ความจริงมี มี มี มีสองเหรียญก็เท่ากับ สองใน หนึ่งล้านเหรียญที่จำหน่ายจ่ายแลกนะคะ จ่ายแลกตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ไม่ใช่จากธนาคารนะคะ ถ้าเป็นธนาคารน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบงก์หรือธนบัตร แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญนี่ก็คือกองบริหารเงินตรา กองกษาปณ์หรือกองธนารักษ์ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ทั่วประเทศ อันนี้จังหวัดใครก็จังหวัดนั้นนะคะ ไปติดต่อได้สนใจเริ่มสะสมเหรียญตั้งแต่ต้นรัชกาลที่สิบนี้ เริ่มสะสมไปทีละเหรียญทีละเหรียญนะคะ ตอนนี้เหมือนกับที่ระลึกของ ของพระองค์ท่านก็จะครั้งหนึ่งก็คือในรัชกาลที่เก้าก็มีเหรียญที่ระลึกในทำนองเดียวกันนี้ เดี๋ยวเราไปตามค้นหากันดูนะคะ แล้วเรามานำมาจับคู่กันทั้งสองรัชกาลให้ท่านได้รับชม สำหรับคลิปนี้ ชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ